สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หลักสิบล่างนะครับ สูตรวิ่งสิบล่างนะครับ ผมจะเริ่มใช้ งวดที่มันเริ่มเดินเหมือนเดิมนะครับ คือมัน เอาตั้งแต่งวดที่เลขล่างออกศูนย์สองนะครับ มามาคิด เอาหลักสิบล่างนะครับ ไปคูณสามหลักหน่วยล่างไปคูณสอง สามคงที่นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวสองคงที่ ศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์นะครับ บวก สองคูณสองเท่ากับสี่นะครับ ศูนย์บวกสี่ ตามด้วยบวกห้าคงที่นะครับ เท่ากับ ศูนย์บวกสี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับ ผลผลออกนะครับ ผลออกก็คือหลักสิบล่างก็คือ ต่อจากศูนย์สองนี่ก็คือ เก้าสองนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นที่คิดค้นได้ใหม่นะครับ สิบล่าง งวดแรก ต่อไปก็เอา เก้าสองตัวนี้นะครับ มาตั้งเหมือนเดิม สิบล่างก็คือเก้า หน่วยล่างก็คือสอง สิบล่างไปคูณสาม หน่วยล่างไปคูณสอง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับ สองคูณสองเท่ากับสี่ บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสามสิบหก ผลรางวัลที่ออกต่อจากเก้าสองก็คือ หกหนึ่งนะครับ บวกได้ผลรวมสองตัวนี้เป็นผลรวมตัวเดียวนี้เป็นสองตัวก็ให้เอาเฉพาะตัวหลังครับก็คือเลขหกเป็นตัวเด่นหลักวิ่งสิบล่าง นี่เป็นงวดที่สองนะครับ ต่อไปก็เอา หกหนึ่งนะครับ มาตั้ง เหมือนเดิมนะครับหกหนึ่ง จากตรงนี้นะครับมาตั้ง แล้วก็ หกกับสิบล่างนะครับคูณสามหลักหน่วยล่างหนึ่งคูณสองนะครับ หกสามสิบแปด หกคูณสามนะครับสิบแปด หนึ่งคูณสองก็ได้เท่ากับสอง บวก ห้าคงที่นะครับ เลขห้าตัวนี้คือเป็นคงที่นะครับ สิบแปดบวกสองเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเท่ากับยี่สิบห้า ผลออก เลขล่าง งวดที่แล้วก็คือห้าสามนะครับ สิบล่างก็คือ สิบล่างก็คือเนี่ยครับห้า ห้าสาม สิบสองเอ้ยสิบแปดบวกสองบวกห้าเท่ากับยี่สิบห้าผลออกก็คือห้าสาม ต่อไปเราจะคิดงวด วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ สองห้าหกห้านะครับก็คือให้เอา ห้าสามมาตั้งนะครับ ห้าคูณสาม หลักหน่วยล่างไปคูณสองเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเหมือนเดิมทุกอย่าง ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า สามคูณสองเท่ากับหก บวกได้ห้าคงที่นะครับ สิบห้าผมจะเอาบวกตัวนี้มันง่ายครับคิดง่ายๆก็คือเอาสิบห้าไปบวกห้านี้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเท่ากับยี่สิบหก หนึ่งสิงหาครับ หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้านะครับจะมาตามสูตรนี้หรือเปล่า หก x วิ่งสิบล่างนะครับ นี่ครับ จะมาหรือเปล่านะครับ ต่อไปไปดูวิ่งสิบล่าง สูตรที่สองนะครับ วิ่งสิบล่างสูตรที่สอง นี่ครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับนี่ครับเข้ามา หนึ่งงวด สองงวด สามงวดนะครับ อันนี้จะมาเข้างวดที่สี่หรือเปล่าเรามาลุ้นนะครับ ต่อไปไปดูวิ่งสิบล่าง สูตรที่สองนะครับผมจะใช้ สามตัวบนนะครับเอาหลักสิบกับหลักหน่วย หลักสิบผมก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่เลขที่เดิน หนึ่งเก้าหกนะครับ เอามาเอามาคิด เก้าตัวนี้คือเป็นคงที่แปดตัวนี้คือเป็นคงที่นะครับ เอาเก้าหลักสิบนี้ไปคูณเก้าส่วนหกหลักหน่วยไปคูณแปดนะครับ เก้าเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ด หกแปดเท่ากับสี่สิบแปดนะครับ บวกกัน ได้ทั้งหมดแปดสิบเอ็ดบวกสี่สิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ แปดสิบบวกสี่สิบ ร้อยยี่สิบ หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเป็นร้อยยี่สิบเก้านะครับเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อันนี้บวกได้สามตำแหน่งเราตัวหลังสุดนะครับตัวนี้คือเลขเก้ามาเป็นเด่นสิบล่างนะครับ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด หก แปด สี่สิบแปด แปดสิบเอ็ดบวกสี่สิบแปดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าผลออกเก้าสองสิบล่างมาเลขเก้านะครับ ต่อไปเอางวดที่ต่อจากหนึ่งเก้าหกนะครับมาตั้งก็คือ แปดศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์คูณเก้าเหมือนเดิมจากหน่วยไปคูณแปด เจ็ดคูณแปดนะครับ ศูนย์คูณเก้าก็เท่ากับศูนย์ แปดคูณเจ็ดเท่ากับห้าสิบหก ศูนย์บวก ห้าสิบหกก็เท่ากับห้าสิบหกนะครับ ผลออก ต่อจากเก้าสองก็คือ หกหนึ่ง นี่ครับตัวหลังสุดนะครับเป็นตัว เด่นนะครับ นี่เข้าเป็นงวดที่สองแล้ว ต่อไปต่อจากแปดศูนย์เจ็ดนะครับเอามาตั้ง ต่อจากแปดศูนย์เจ็ดก็คือสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ คูณเก้าคูณแปด หนึ่งคูณเก้าเท่ากับเก้า เจ็ดแปดเท่ากับห้าสิบหก เก้าบวกห้าสิบหกนะครับ เท่ากับ ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบห้านะครับ เท่ากับหกสิบห้า ผลออก ผลออกต่อจากหกหนึ่งก็คือห้าสาม นี่ครับ ต่อไปเราจะคิดงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมสองห้าหกห้านะครับ แล้วก็ผล งวดที่แล้วนะครับก็คือสี่ศูนย์ห้า เลขล่างออกห้าสามนะครับ อ่าสี่ศูนย์ห้า ศูนย์หลักสิบไปคูณเก้าหลักหน่วยห้าคูณแปดนะครับแปดคงที่ ศูนย์คูณเก้าเท่ากับศูนย์ ห้าแปดเท่ากับสี่สิบ ศูนย์บวกสี่สิบก็เท่ากับสี่สิบ ผลออก หลักสิบล่างจะมาหรือเปล่านะครับเลขศูนย์ นะครับหลักสิบล่าง อ่า เข้ามานะครับหนึ่งงวด สองงวด สามงวด สี่งวด จะมาหรือเปล่าครับสิบล่างสองตัวศูนย์กับหกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับท่านที่มาติดตามรับชม ถ้าชอบขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามข้อมูลให้ผมด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจ ในการคิดค้นสูตร เพื่อนำมาเสนอต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ